น้องพูดนานมาก
โอเคเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลย
ทักทายเลยครับตรงกลางเลยครับผ
เชิญเลยครับเชิญเลย
ม
เออ มาแล้วอ่ะ
เดี๋ยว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 
ฮะ
ศิลปินขวัญใจมาไม่มีใครมีเสียงต้อนรับเลยเหรอ
เออเอาใครใครใคร อุ้ยนี่นี่ ชอบมากเลยนั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์แรนแรนแรน
เออ
ไม่ใช่แซวเขา
เออเออมาไกล
อุ้ย
จอดมอไซค์จอดมอไซค์
มาไกล
เออเออเอออุ้ย
เลยแล้วลงมาตรงนี้เลยฮะเออ
โอ้
เออ
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
จอดเลยจอดเลยเออ
ล็อกคอด้วยล็อกคอรถ
เออ
ล็อกคอด้วยเดี๋ยว
ด้วยเออเดี๋ยวหาย
เออเออ
หายช่วงนี้
เออ
เออ
ช่วงนี้จักรยานยนต์หายบ่อยนะฮะ
น้องมาใกล้ๆมามามาใกล้ๆมาเชื่อพี่
ใกล้ๆมาใกล้
มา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 ใกล้ๆมามาเออเออมานี่
มองไม่เห็นเลยตัวเล็กๆน่ะ
เออเออมานี่มานี่มานี่
โอ้โห
โอเคอ่ะ
ตัวเล็กตัวเล็ก
เอามาเอออ่ะระวังเหยียบขี้หมาตรงนี้อ่ะขยับมานิดนึง
อ่า
โอเคมา
อ่ะไหนๆก็ไหนๆอ่า
อ่ะใกล้ๆตรงนี้อ่ะอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเออโอเค
อ่า อ่า โอเค
โอเค
น้องเขาแม่ฝากไปซื้อของหรือเปล่าต้องรีบกลับบ้านหรือเปล่า
ตอนนี้ตอนนี้แม่รอแล้วด้วย
แม่รอแม่รอจริงปะไม่รอเออ
ไม่รอนะ
ไม่รอ
ถ้ารอก็ปล่อยรอไปก่อนเนาะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวชอบคนไหน อย่าทำหน้าร้องไห้นี่คือเจอตัวจริง น้องก็ดีใจไงเหมือนเหมือนพี่เมื่อก่อน
ตื้นตันตื้นตัน
ดีใจหรือกลัวครับ
เหมือนพี่เมื่อก่อนพี่
ใช่ลักษณะน้องกลัว
พี่อยู่ต่างจังหวัดอุ้ยเจอดาราโคตรดีใจเลยไม่อยากจะเล่าด้วยขับมอเตอร์ไซค์ตามด้วยนะเขาขับรถเก๋งขับมอเตอร์ไซค์ตามดาราด้วย
ครับ เออฮะ เอาละ
เออ
น่ากลัวมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อาจจะเป็นเมื่อก่อนนะฮะแต่จะมีปัจจุบันที่กำลังทำอยู่เหมือนกันเออ
เออโอ
ขับตามรถ้ตู้อะไรอย่างนี้เออ
เออ เออโอเคเดี๋ยวเรามีคำถามก่อนที่มือพี่เขานะครับจะเป็นตะคริวในการถ่ายภาพก่อน
ครับผม
โอเคอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเรามาคุยกับทั้งสามหนุ่มกันก่อนดีกว่านะฮะกับโปรเจกต์ของนนทนนท์คนมหานิยมนะฮะ and Friends Special Project นะครับผมอยากจะรู้จังเลยนนท์ครับโปรเจกต์นี้มันมีที่มาที่ไปยังไงฮะถึงได้มารวมตัวกันขนาดนี้ครับ
ครับผม
เอ่อโปรเจกต์นี้ก็โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์พิเศษครับที่ที่ทำกับทางค่ายครับก็จะเป็น
ครับผม
เอ่อหยิบแนวดนตรีของลูกทุ่งเข้ามามีเรื่องของไทย rhythm เข้ามาครับซึ่ง
ครับผม
ก็ปล่อยไปแล้วสองซิงเกิลซิงเกิลแรกก็คือหัวใจมีสายเรียกซ้อนครับ
อ่าฮะ ครับ
เป็นผสมบลูส์แล้วก็มีกลิ่นของความเป็นลูกทุ่งคือเนื้อหาของการเขียนเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เป็นการผสมผสานอ๋อมีคนบอกว่ามีกลิ่นด้วยนะฮะกลิ่น
ใช่ ใช่ ใช่ใช่แล้ว มีกลิ่นกลิ่นปากคนนั้นใช่ไหมฮะ
กลิ่นมีกลิ่นเป็นกลิ่นเออนั่นแหละสิ
อายกลิ่นอาย
อ๋อ
อ่า
แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเพลงสามผ่านครับซึ่ง
ครับผม
โปรเจกต์นี้ก็ไม่ได้มีผมคนเดียว
ครับ
ก็ยังมีพี่ปอนนบแล้วก็พี่หนุ่มสมศักดิ์มาร่วมด้วยครับซึ่ง
ครับผม
ซึ่งก็เกิดมาเป็นเพลงสามผ่านขึ้นมาที่มีเรื่องของสามช่ามีเรื่องของไทย
ครับ
rhythm เข้ามาสนุกสนานครับเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของเหมาะคนไทยอยู่แล้วที่กิจกรรมสนุกสนานเกิดขึ้นบ่อยตลอดทั้งปีอะไรครับเพลงนี้ก็เลยน่าจะเป็นอีกเพลงที่ตอบโจทย์ในช่วงเทศกาลตรงนั้น
อื
ใช่ครับ
เป็นเพลงโจ๊ะเพลงโจ๊ะเต้นได้สนุกสนาน
มก็เป็นโปรเจกต์
เออ
กัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าไม่จำเป็นต้องเพลงโจ้หรอกผมเห็นพี่ปอเนี่ยเต้นได้ทุกเพลงนะ
ใช่ เพลงช้าเพลงช้าก็เต้นกันหมดนี้
จะเพลงเศร้าเพลงอะไรเต้นหมด
เออ
อันนี้เขามามาสายนี้มาสายนี้
นะฮะ
สายสายคนบ้า
เออ
โอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
โอเคอ่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีคำถามต่อไป
อ่านะครับ เห็นบอกว่าเพลงสามผ่านนี้เป็นเรื่องราวของการสแกนหาความสวยความงามเออนะฮะ
เออ
ครับ
เดี๋ยวเรามาถามพี่หนุ่มบ้างดีกว่านะฮะคราวที่แล้วเราผิดพลาดไปผิด
โอ้
เออ
พลาดไป
ไม่เป็นไร
นะฮะ
เดี๋ยว
นะฮะ
ว่าไงฮะ
แป๊บนึง
ครับ
ช่วยอัดภาพวิดีโอเคลื่อนไหวในการพูดของน้องหนุ่มด้วย พูดไปกี่พยางค์คำนี้อ่ะเริ่มครับน้องหนุ่มครับ
นับด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาถามพี่หนุ่ม
เออ
ครับผม
กันว่านะฮะในการสแกนหาความสวยสามผ่านนะฮะพี่หนุ่มเนี่ยมีเกณฑ์อะไรในการวัดว่าเฮ้ยคนนี้จะผ่านหรือว่าไม่ผ่านครับผม
อ่าฮะ
อืม
ก็ความสวยครับ
ความสวยฮะ
แล้ว ความมั่นใจ
มั่นใจ
สวยนี่เป็นรองความมั่นใจต้องเป็นอันดับแรก
อ่า
เออ
อ่ะโอเค
อ่า
ถ้าคุณมั่นใจคุณมาสแกนกับพวกเรา
เออเออเอออย่าช่วยอย่า
อ่ะ
สามผ่าน
ช่วยอย่าช่วย
ครับผม
เออ
ครับผม
อ๋อ
นี่นี่เป็นไงพี่หนุ่มของเรา
ขอเสียงปรบมือให้กับสามสิบคำของคุณหนุ่มครับ
โอ้โห
ได้สามสิบคำพอดีกับคำพูดเมื่อสักครู่นี้
นี่ถ้าประกวดนี้แบบว่าเป็นการปิดประโยคที่ดีมากเลยเอ
ครับผม
เออยิ่งใหญ่
้ย
ดีใช่ไหมดีดีกว่าเขาวที่แล้ว
ดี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 
แล้วไปเพ่งเล็งพี่หนุ่มเขาเขาก็ยิ่งเกรงสิ
โอ้ชอบแกล้ง
เอาไปเกรงกว่าเดิม
เออ
โอ้ชอบแกล้งอ่ะพี่พี่ไม่แต่
เออ
เขาน่ารักไงเขาซื่อๆ
เขาน่ารักจริงๆพี่โดนบีบทีมงานมาบอกบีบว่าต้องแกล้งจริงพี่เป็นคน
เออ
อ๋อต้องแกล้งใช่ไหม
เรียบร้อย
อ๋อเหรอครับ
จริงๆแกล้งใครไม่ได้
จริงพี่เป็นคนเรียบร้อย
ผมเห็นพี่แกล้งมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะ
โทษ
ใช่
ไม่น่าใช่แล้ว
โทษโทษ โอเคอ่ะเดี๋ยวถามน้องปอต่อ
อ่า
ครับผม
คำถามมีอยู่ว่า
คำถามมีอยู่ว่าคือในเพลงสามผ่านนะนอกจากมีการสแกนหาความสวยแล้วยัง
อ่า อืม
ครับ
มีท่าเต้นเออต้องถามสายเต้นสายแดนสายแดน
เออ เออเออเป็น
อ่า
นะฮะ
ท่า
ไงบ้าง
เห็นบอกว่ามันมีท่าเต้นที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะวันนี้อยากจะให้น้องปอนะฮะมาสอนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมา
เต้นมา
เออ
การเต้นพร้อมๆกันดีกว่า
เอาเป็นท่าตีฉิงแล้วกันครับผม
อาท่าตีชิงท่า
อ่า
ตี
เออ
ตีชิง
ฉิงนะ
พร้อมพร้อมพร้อมตีชิงตีชิง
ยังไงฮะยังไงฮะ
หยิบฉิงขึ้นมาครับทำอย่างนี้
อาหยิบชิงครับทุกคนหยิบ
ชิงเออหยิบชิง
สอง
ชิง
ชิง
ข้างสองข้าง
สองข้าง
มีชิงหรือยังมีชิงหรือยังเอาหยิบชิงแล้ว
เออเออตีชิงตีชิง
ทำเหมือนว่าเป็นฉิงอากาศ
หยิบชิง คุณแม่หยิบชิงครับแม่หยิบชิงครับเออ
เออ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 ชิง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 
อ่า
สมมุติว่าเรา
สุกตีชิง
เออเออหยิบชิงหยิบ
มีฉิงอยู่นะครับผม
เออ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 
ชิง
แล้วฉิงวางไว้อย่างนี้วางไว้ตรงเอว
เอาวางครับเอาวาง
อืม
เสร็จปั๊บตีครับผม
วางดีๆเดี๋ยวตกนะฮะอ๋อเอามีการโยกเบาๆ
อ่า
ใช้เอวด้วย
อ่า
ต้องต้องย่อ
ใช้เอว
ใช้เอวด้วย
ด้วยไหมฮะต้องย่อด้วยไหมฮะ
เอาเอวตีฉิงเอาได้ได้อย่างนี้ได้อย่าง
เอาเอาเอา
เกินไป
นี้เราให้สามผ่านเลยนะฮะ
โอ
อันนี้ชิงใหญ่อันนี้
อ่
้
ชิงใหญ่
ใหญ่
า
หน่อย
ใหญ่
ชิงใหญ่หน่อย
โอ
ชิงให้ญ่ครับผม
ชอบ
อ๋อต้องกางขาเยอะเพราะชิงใหญ่เงี้ย
เออชิงใหญ่ชิง
เออเออ
เออ
ใหญ่ไปเจอ
เออ
หนักหนัก
ชิงใหญ่มา
โอเคโอเค
สวิงตรงนี้ใหญ่
เออเออ
อ่ามันจะได้มีพื้นที่นะครับ
เออทำงานกันเป็นทีมจริงด้วย
ประมาณนี้
อ่าอ่าโอเคโอเคโอเคเอเอเอ
อ่า
อ่
แล้วก็มี
เอเอเอ
า
ให้ผ่าน
อ่าอ่าท่อนเด็ดท่อนเด็ด
ถ้าสามผ่านของเรานะครับผมก็มี
ยังไงครับยังไงฮะ
อ่า
ผ่านแรกนิ้วโป้งอย่างนี้ขึ้นมา
อ่านิ้วโป้งครับทุกคนชูนิ้วโป้ง
เออ
นิ้ว
ครับ
เยี่ยม
โป้งชูช่วยชูกันหน่อยครับผมภาพเออ
อ่า เออ
ใช่ครับ
อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น
อ่าอ่า
ความกรุณานะครับ
นิ้วโป้ง ผ่านที่สองนิ้วชี้ครับ
อ่า
นิ้ว
ผม
เดี๋ยว
ชี้มาครับ
ใช่เลยใช่
ชี้
นิ้วชี้มา
เลย
ครับ
ผ่านที่สามนิ้วก้อย
นิ้วก้อยครับ
อ่า
เออ
เออ
มามามาพร้อมกันให้ผ่านให้ผ่านสามรอบนะครับผม
อ่า
อ่าอ่าพร้อมนะฮะ
อ่า
หนึ่งสองสาม
ให้ผ่านให้ผ่านให้ผ่าน
ผ่านอีกรอบ
ให้ผ่าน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 สามผ่าน
โป้งให้ชี้ให้ก้อย สามผ่าน
โอ
โอ
อ่
้
้ย
า
ย
อะไรอย่างนี้
ปรบมือให้ตัวเอง
เดี๋ยวไม่อยากเมาส์ใครไกล
ใครทำขอให้รวยๆนะครับผม
ไม่อยากเมาส์ใครไกลเมาส์พี่พี่ทีมงานนี่แหละ
ทำไมฮะ
ฉันบอกว่าฉันไม่ขอแยกฉันขอให้ผ่านอย่างนี้ตั้งแต่แรกเลย ประสาทสัมผัสฉันไม่พร้อม
เออ
เออนะฮะได้เหมือนกันได้เหมือนกันนะครับผม
ได้เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวใครที่เป็นแฟนคลับของทั้งสามคน
ครับ
เดี๋ยวจะมีเกณฑ์ในการคัดเลือกสิบคนผู้โชคดีเออ
ครับผม เออพี่หนุ่มบอกว่าความมั่นใจต้องมาก่อนเออความ
เออ
ลี
สวยเป็นรอง
อ่าลีลาก็ต้องมีลีลาก็ต้องดี
เออนะฮะ เออลีลาก็ต้องดีนะครับผมและจะบอกว่าตอนนี้คนที่พร้อมใจพี่สแกนนี้มาเรียงคิวกันแต่ว่ารอนานมากแล้ว
เออ เออ โอ้
อ๋อเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเรา ใช่แล้วใช่แล้วอ่ะเดี๋ยวเราขยับมาด้านนี้กันหน่อยดีกว่านะฮะเดี๋ยวเรามาสแกนในส่วนของสามผ่านเออ
เออด้านนี้ด้านนี้ด้าน อ่าด้านนี้ เออนี่นี่นี่ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
เออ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 นะฮะ
จะผ่านไหมเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
โอเคมาแล้วสวยสะสวยคนสวยผ่านคนสวยผ่านใครรู้ตัวว่าสวยขอเสียงหน่อยแล้ว
อ่า โอ้
โอ
โห
้
สวย
จริงเหรอ
โอ้
สวยไม่สวยคิดดังไว้ก่อนนะ
เออนะฮะ
อ่ะ ผมว่าเราพูดเร็วนิดนึงนะฮะแถวหลังนี่ซิลิโคนละลายแล้วนะครับผมยืนตากแดดกันตรงนั้นนะฮะ
อ่า โอเค
อ่ะ
เกมนี้นะครับคนสวยสามผ่านนะครับ
เราอธิบายไปอย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะให้มายืนที่จุดแรกนะครับครับ
ครับ อืม
ครับ
มองไปที่กล้องนะฮะจากนั้นเดินเข้าไปผ่านประตูแรกเป็นประตูนะฮะแห่งความสวยครับผมนะฮะ
อ่า
อืม
มาหยุดจุดตรงนี้นะครับโพสท่าที่คิดว่าสวยที่สุด
อ่า
เออนะฮะลองฟังเสียงสัญญาณถ้าสัญญาณบอกว่าคุณผ่านคุณได้ไปประตูที่สอง
อ่า
อ่
เออ
ประตูที่สองขอเป็นท่าที่แซ่บที่สุดนะฮะไปหยุด
า
อืม
จุดที่สองได้เลย
อืม
นะฮะลองฟังเสียงสัญญาณถ้าเกิดว่าคุณผ่านรอฟังนะฮะสัญญาณจุดที่สามจุดที่สามเดินผ่านไปนะฮะรอฟังเสียงสัญญาณด้วยนะโพสท่าที่หาที่สุดด้วยครับเออเริ่มจะ
ครับผม
อ่า
งงเองแล้ว
สมมุติสมมุติ
สวยแซ่บแล้วก็ฮา
พูดพูดหลายรอบ
ทีมงานบอกว่า
สวยแซ่บห้า
ทีมงานบอกว่าให้น้องลองทำดู
ครับ
เอาคนไหนดี
เออ
เอาใคร
โอเค
เอาน้องหนุ่มดีกว่า
ดี
อ่ะพี่หนุ่มพี่หนุ่ม
ไม่ต่างจากครั้งที่แล้วครับผม
อืม
เออพี่หนุ่มบอกครั้งที่แล้วก็พี่หนุ่มนะ
ขอเสียงให้พี่หนุ่มหน่อยได้ไหมฮะ
อ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเขาจะสแกนให้ดู
อ่าพี่หนุ่มขอพร
เออ
พี่หนุ่มไม่ต้องไหว้ใครครับพี่หนุ่มไหว้คน
ต้องไหว้ขนาดนั้นเลย
สัญญาณแล้วพี่
โอเค
เอาเอาจริงๆชั่วโมงนี้ไม่มีอะไรศักดิ์สิทธิ์กว่าพี่แล้วฮะ
อ่ะอ่ะสมมุติว่าเอาเอาเอาผู้ชายท่าที่หล่อที่สุดโอเคอ่ะ
วิ่ง อ่ะ
ไปเอาเลยพร้อม
ไป
เออ
อ่าผ่านประตูแรกครับ
อ่ะหล่อหล่อ
อุ๊ยตาย สวยแรง สี่จี ผ่านสิคะรออะไร
เออ เอ
โอเค
อนี่คือการผ่านจะได้รับการชน
อุตส่าห์
อ่า
อุตส่าห์เซ็ตผมมาหล่อๆให้สวยแรง
คำชม เออ
สี่จี
เออเออเออโอเคอ่ะ
เอาประตูที่สองครับพี่หนุ่มครับ
แซ่บที่สุดครับ
แซ่บครับ
แซ่บครับแซ่บ
อ่าแซ่บอ๋อดูชอบท่าชอบท่า
เออเอ อ
มันหน้าปาจิงโกะจริงๆเลยนะคะเนี่ย
อันนี้คือคำชมนี่คือคำชม
โอ้ นี่มันหน้าเลยใช่ไหมมันโอเคเอาประตูสุดท้ายนะครับ
มัน ความพาความพาประตูที่สามครับ
ความฮาครับ
ประตูนี้ตลกประตูนี้ตลกเลยพี่ตลกสุดๆเลย
เออ
อ่า
อ่า
เออ
เตรียมตัวมาดีเลยฮะ
เออพี่หนุ่มผ่านไปแล้ว
แค่
ครับผม
ความกดดันเริ่มมาอยู่ที่สองคนนี้
อืม
อ่า
เริ่มแบบว่าเอาละเราจะผ่านไปด้วยดีหรือเปล่านะฮะ
อืม
อ่ะต่อไปนะฮะคนที่สองขอเป็นขอเป็นใครก่อนดีฮะใครก่อนดีฮะ
เออ อ่าอ่าระหว่างน้องปอกับน้องนนท์ พี่นนท์
อ๋ออ๋ออ๋อ
พี่หนุ่ม
นอกหน้านอกตามากเลยว่าชอบเขาขนาดนี้
อ๋อ
โอเคก็ได้เพราะถามว่าโอเคก็พี่นนท์กับพี่นนท์
เออ
มาเดินคู่ไหมมาเดินคู่ป่ะ
อ๋อฮะ
คู่ป่ะ
เออ เออ
เดินไม่ผ่านผ่านอยู่แล้วเรา
เอางี้เอางี้ให้พี่นนท์ก่อนใช่ไหมเออทีมงานบอกว่าหมั่นไส้ให้น้องปอก่อนดีกว่า
แล้วจะให้เลือกทำไมครับ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวให้พี่นนท์ปิดท้าย
เออ
โอเค อ่ะน้องปอก่อน
อันแรกนะฮะ
โอเค
อ่ะ
พร้อมนะฮะ
เอาประตูแรก
เอ
รอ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 
อ่ะสวยแรง
อ
สี่จี ขนาดเนี้ยผ่าน
หันมาโพสนิดนึง
เออ
โอ้โห
เอาประตูที่สองครับประตูความแซ่บครับ
เออหันหน้ากลับมาด้วยนะ
ความแซ่บนะ ครับผม
เออแซบครับแซบถอดกางเกงถอดเสื้อเออ
โอ้ ย เฮ้ย
อ๋อแซ่บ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 อ๋อ
โอ้โห
ยอบ้ายอเลยเนี่ย
โอ้ เอวดีอย่างนี้นี่เองว่าทำไมสาวๆต่างจังหวัดติดตังมาเต็มเลย
ติดตัง
ใช่
ติดตามติดตาม
อ๋อ
โอเค
อันนี้สามฮานะครับผม
อ่ะประตูที่สามครับ
ได้เลยครับ อ่าอ่า
อ๋อ
คุณแม่ว่ารอปีหน้าค่อยมาใหม่นะคะ
อ้าวไม่ใช่
เฮ้ยไม่ได้เฮ้ยไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือเขาเอาสวยไงเขาไม่ได้เอาสันนิบาตลง ใช่
คือนี่คืออาการกำเริบ
เดี๋ยวผมจะเข้าไปเคลียร์กับด้านในนะฮะ
อันนี้อาการกำเริบอาการ
เออ
คนที่ดู
กำเริบ
เออ
กล้อง
อย่างนี้
อันนี้ถือว่า
ถือว่า
อ๋อยังไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
ไม่
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
ผ่าน
ก็คือประตูสุดท้ายไม่ผ่านแล้วไง
ไม่ผ่าน
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลย
เออเป็นอย่างที่ไม่ดีโอเคต่อไปมามาดูตัวอย่างที่น้องนนท์ที่น้องรอคอยอยู่นะโอเค
ใช่ อ่า อย่าเพิ่งพูดว่าอย่าเพิ่ง
เออ
อ่า
พูดว่าเป็นตัวอย่างที่ดีครับ
โอเคโอเค อัดคลิปหรือยังอัดคลิปหรือยังพร้อมโอเคอ่ะประตูที่หนึ่งเลยครับน้องนนท์ครับ
ได้ครับ
อ่า
อ๋อเอาสวยครับสวย
อุ๊ยตาย สวยแรง สี่จี
เอ
ผ่านสิคะรออะไร
อ๋อ
อ เออเออเออ
เออ พอไหม
เออพอแล้วสายตาเออเดี๋ยวลูกตาหลุดมา
พอพอพอ
แซบแซบ
แซบแซบ
แซ่บ
แซบเลย
แซบ
อ๋อ
เออเอา
เออหน้าตามก็เอา
ได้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 
สวยเด็ดเน็ตไอดอลยัง
เอ
เอ
อาย
เดี๋ยวต้องยังอายคิดดูนะฮะ
อ เออเอาไงล่ะเอาไงล่ะอ่ะ
เอาเอาจริงไหมกลัวประตูสุดท้ายที่สุดเลย แล้วปัญหาคือไม่รู้ด้วยว่าใครกดปุ่มด้วยในนั้นอ่ะ
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
ใช้ Facebook ชื่อเซกิจัง
ใช่
เอาละครับ
อ้าวจริงเหรอ
เข้าไปถล่มให้ด้วยนะครับ
เออเดี๋ยวเขาไปถล่มไปด้วยนะฮะ
ไปถล่มด่าได้เต็มที่เลยนะครับ
ประตูสุดท้ายฮาใช่ไหม
เออ
อ่าครับ เออโอ
ให้ผ่านให้ผ่านให้ผ่านสามผ่าน ผ่านแล้ว
โอเค
เป็นฮาแบบพิการพิการ
เมื่อกี้น้องปอเป็นสันนิบาตใช่ไหมอันนี้
ใช่
ครับ
พิการนิดนึง
ครับผม
ใช่
โอเค
ลองเลย
เอาปรบมือกับทั้งสามท่านด้วยครับนี่คือตัวอย่างน้ำจิ้มเดี๋ยวเราจะทำการคัดเลือกสิบคนผู้โชคดีนะครับ
อ่ะ
มาแสดงท่าทางและกิริยาที่มีความสวยความกิริยาใช้คำว่ากิริยาด้วยนะความสวย
ครับ
เออ
ความแซ่บแล้วก็ความฮา
ครับ
เออ
สามารถเล่นเบอร์แรงได้มากกว่านี้นะฮะ
ครับผม
ได้
เออ
ใครจะแบบว่าตีลังกงตีลังกาหรือว่าจะอะไรได้หมดเลยอ๋อ
โอ้ ประตูนี่บานที่เจ็ดแล้วครับผม
โอเคโอเคโอเค
ใช่
ได้นะครับอ่ะ
กลิ้งได้กลิ้งได้
อ่าใช่
ลงไปถูกับพื้นก็ได้
เออลงไปถูกกับพื้นแบบ
เออ สามสามารถใช้ prop ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ตายตายตาย
อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยเอาหมด
หมวกหมวกครับหมวก
หมวก
หมดหมดหมด
หมวก โอ้โหประตูเป็นไรไหมเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ห่วง
ห่วงห่วงพี่เขาหน่อย
อ๋อห่วงคนใช่ไหม
พี่เลยเหรอ พี่ไข่ สังขารเหรอได้ยินนะชัดเจนด้วย โอเค
เราสามารถใช้ prop ประตูให้เป็นประโยชน์ก็ได้นะแบบจับ pose อย่างนี้
อ่าอ่า
จะ
ก็ได้เออ
จะสไลด์จะอะไรอย่างเงี้ยได้
เอาจะสไลด์
เออ
เลย
สไลด์ด้วย
สไลด์สไลด์ด้วยสไลด์สไลด์ไงฮะสไลด์ไง
อะไรใช้อะไรสไลด์อ่าอ่า อ่าอ่าเริ่มแล้วเหรอ
อ่าโอเค
อ่ะเริ่มเริ่มคนแรกเลย
โอเค อ่ะคนอ่ะได้ครบแล้วเหรอ
แรกคนแรก
ยังไม่ครบ
ยังไม่เดี๋ยวก็มีมาเดี๋ยวก็มีมาครบ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะน้องคนแรกมั่นใจไหม
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อน้องมั่นใจค่ะ
น้องยิมน้องยิม
เดี๋ยว
ชื่อยิม
อ๋อชื่อยีม
ยิม ยิม
ยีม
ยิม
อ๋อโอเคยีม
ยิมโอเคยิมเออ
ได้เลยครับพร้อมนะฮะ
โอเค
มั่นใจนะครับ
อ่ะ
อ่า
อ๋อเสียงดังฟังชัด
มั่นใจเหรอ
มั่นใจส่วนใหญ่จะตู้บ
อ่า
โอเค
เอาเต็มที่เลยนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอท่าที่เด็ดที่สุด
อ่ะพร้อมแล้ว
พร้อมไปเลยครับประตูแรกฮะสวยครับ
สวยๆ
อ่ะ สวยแรง สี่จี
เฮ้ย เฮ้ย